สวัสดีค่ะพี่น้อง กับมื้อนี้มาพ้อกันคือเก่ากับช่องแอ้วบ้านชาติค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแอ้วบ้านชาติแหน่เด้อพี่น้อง ฝรั่งหงเป่าสือ ที่ได้มาจากร้านบิ๊กซีนะคะ ข้างๆ บิ๊กซีอำเภอตระการค่ะ ตอนนี้ต้นท่วมหัวแล้วนะคะ ใครสนใจอยากได้ต้นฝรั่งหงเป่าสือ ฝรั่งใจแดงนะคะ ฝรั่งใจแดงค่ะ ตอนนี้เราได้ตอนกิ่งแล้ว เราซื้อมาเพียงหนึ่งต้นนะคะ เราก็เริ่มตอนกิ่งแล้ว แล้วก็คุณเธอก็แตกยอดใหม่นะคะ แตกยอดใหม่ กำลังแตกยอดใหม่แล้ว ดู เราได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 เราได้ 10 กิ่งนะคะ หนึ่งต้น เพียงหนึ่งต้น เราซื้อมาทำพันธุ์ 10 กิ่ง ส่วนอันนี้เป็นอ้อย อ้อยคั้นน้ำนะคะ เพื่อนให้มาค่ะ ร้านอยู่ตรงตลาดขนส่งที่อำเภอตระการนะคะ ร้านน้ำอ้อยนะคะ มีรถจอดอยู่ ใครสนใจอยากกินน้ำอ้อยหวานๆ ก็เชิญได้นะคะ ค่ะ เพื่อนให้มาปลูก สวยมากต้นนี้ เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับโคนต้นของฝรั่งนะคะ ดู วันที่แล้วเราทำความสะอาด และเราก็ได้ขยายพันธุ์ ตรงนี้เราว่าจะใส่ต้นกล้วยสักสองต้น เพื่อจะให้น้ำจากต้นกล้วยมาเพิ่มความชุ่มชื้นให้ต้นฝรั่งแล้วก็ต้นอ้อยที่เราปลูกใหม่ เพราะว่าหลังจากนี้ไปจะกลายเป็นหน้าร้อน ช่วงนี้จะเป็นหนาว หนาวแล้วก็พืชจะหยุดการเจริญเติบโตเนาะ แล้วก็เราก็จะให้มีน้ำ เรามีท่อน้ำหยดอยู่ สูบน้ำครั้งหนึ่ง แต่บ่อซีเมนต์ตรงนี้เราจะเอาดินออก แล้วก็เราจะอุดรูรั่วเนาะ เราก็จะทำเป็นบ่อสำหรับตักน้ำขึ้นมารดต้นฝรั่งช่วงที่เราไม่ได้สูบน้ำ จะทำเป็นแท็งก์น้ำตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปเอาบ่อซีเมนต์มาประกบคู่เป็นสองบ่อ เพื่อจะสูบน้ำขึ้นใส่สำหรับตักน้ำขึ้นรดต้นไม้บริเวณนี้เนาะ เราต้องวางแผนนิดนึง ส่วนถุงพลาสติกตรงนี้มันเคยเป็นบ่อกุ้งมาก่อน กุ้งฝอย แต่ก่อนเรามีไอ้นั่นน่ะ สัตว์ข้างๆ เขาเข้ามากินน้ำแล้วเขาก็ลง ลงแล้วทำให้บ่อพลาสติกเราชำรุดเสียหายเนาะ เห็นไหม เปลี่ยนแปลงไปเรื่อย แล้วก็เก็บเถาวัลย์ เครือมงเครือไม้อะไรออกให้หมด ต้นไม้เราโตเราก็ภูมิใจเนาะ สวย แล้วก็ ส่วนนี้เป็นพุทราน้ำอ้อยเนาะ เราย้ายมาจากตรงโน้น เราย้ายอีกแล้ว เราจะเอาไว้ตรงนี้ เพราะว่ามันจะอยู่กับพุทราต้นนู้นเนาะ พุทราต้นนู้น พอดีติดลูกและกลายพันธุ์พี่น้องเอ๋ย ตอนแรกเราสั่งแดงอินเดียมาจากในแอปแอปหนึ่งเนาะ แล้วก็ส่งมามันกลายเป็นว่ามันไม่ใช่ไอ้อะไรนะ มันไม่ใช่อันแดงอินเดีย มันกลายเป็นสามรส แต่ไม่เป็นไร เราไม่เสียใจ แต่เราได้แดงอินเดียมาจากร้านที่อยู่ข้างบิ๊กซีอำเภอตะการนะคะ คุณเจ้าของร้านเขาแนะนำว่า แดงอินเดียจริงๆนะคะ คราวนี้ เรามาปลูกตรงนี้เพราะว่าฝรั่งต้นนี้เราปลูกไว้ตอนกิ่งอย่างเดียว ไม่ได้ทำให้เป็นลูก ถ้ามันขึ้นมาเราก็ตอน เรามีกิ่งเราก็ตอน มีกิ่งเราก็ตอน คือไม่มีโอกาสได้เป็นลูกเลย แต่มีคนสั่งซื้อเนาะ เขาอยากได้ฝรั่งต้นนี้ เราก็เลยจะตอนกิ่งออกให้หมดให้เหลือแต่โคน แล้วก็จะยกขึ้นไปใส่กระถางใบใหญ่ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นพุทราแดงอินเดียเนาะ เราก็เลยปลูกมาปลูกแทน แล้วเราจะล้อมฝรั่งต้นนั้นออกไป ชนิดใหม่ ชนิดเก่าแต่ใหม่ ใหม่สำหรับที่นี่ เราเคยทดลองปลูกมาหลายครั้งแล้วเนาะ จะมี อันนี้วันนั้นเราไปตลาดที่เราไลฟ์สดให้ฟังให้ดู ไปตลาดกับช่องมูลมีชาแนล เขาเรียนเชิญให้เราไปตลาด แล้วก็คุยสัพเพเหระเป็นภาษาตลาด นี่มีพริกไทย มีพริกไทยอย่างเดียวที่ไม่มีในอำเภอตะการนะ ขาดมาก ขาดแคลนมาก เพราะว่าพริกไทยไม่มี ราคาแพงด้วย แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้มันขีดเท่าไหร่เนาะ กิโลเท่าไหร่ แต่เราพยายามปลูกอยู่ ทุกทีปลูกเสร็จ มีปลวกขึ้นมั่ง อะไรขึ้นมั่ง มันก็ไม่โตเนาะ แต่รอบนี้เราไปเอามาสี่ต้น เราทดลองปลูก พอดีมีเสาปูนซีเมนต์ที่เราเคยทำกระท่อมแต่ก่อนรื้อออก อีกสองต้นยังอยู่ตรงที่เป็นเถียงนาเก่าแต่ก่อน แต่ตอนนี้เราย้ายมาตรงนี้สองต้น ขุดเองยกเอง ลากเอง ทำอะไรเองทุกอย่าง เหลืออีกสองต้นเรายังไม่สามารถเอาขึ้นจากดินได้ เพราะว่าเราต้องทุบพื้นซีเมนต์ก่อน นี่เราได้พริกไทยมาแล้วนี่ สองต้นนะอันนี้ แต่อันนี้ไม่ค่อย สงสัยเป็นพริกไทยพุ่มหรือเปล่า เพราะมันจะไม่เลื้อย เป็นพริกไทยไม่เลื้อยขึ้นที่เกาะ แต่อีกต้นหนึ่งมันจะเป็นขึ้นที่เกาะเสา เป็นเถาขึ้นมา เห็นไหม เห็นไหม มันก็ขึ้นอยู่แต่เป็นยอดไม่ไหม้ เนี่ย เหมือนยอดมันหักไปนี่ เหมือนยอดมันหักไป เนี่ย เราใส่ขี้ไก่วันนั้น แล้วก็คลุมด้วยอันเนี้ย เดี๋ยวเราจะไปเอาฟางมาคลุมเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้ต้นพริกไทยเนาะ ตอนนี้ลมหนาวกำลังออกมาแล้ว กล้วยนี้เป็นกล้วยน้ำว้า เราก็ปลูกเสริมไปด้วย อันนี้กล้วยเทพพนม ได้สามหน่อด้วย แต่ก่อนไปเอามาจากช่องมูลมีชาแนลเนาะ เขาให้มาตอนนั้นน่ะ ปลูกแล้วมันตุย ส่วนอันนี้เอาได้มาปุ๊บนี่เห็นไหม โตเลย ต้นใหญ่มาก ส่วนอันนี้จะเป็นใบเล็กๆ เกิดจากอะไรใบทำไมเล็กกับใบไม่โต แต่ต้นสูงมาก เริ่มเกาะ ช่วงแรกๆ เราจะช่วยเขาพยุงนิดนึง เห็นไหม รากเขา แต่เห็นไหม ต้นนี้สูงมาก สูงเท่าระดับอกเรา เห็นไหมคะ พริกไทยค่ะ กำลังเป็นลูกค่ะ เห็นไหม ออกดอก พริกไทย เห็นไหม ดีใจมากที่มันโต กลัวมันไม่โต ปลูกระยะช่วงแรกๆ เราจะไม่ใส่ปุ๋ยไม่ใส่อะไรเลย ปลูกลงดินเฉยๆ แต่เราจะราดด้วยน้ำหมักปลา น้ำหมักปลารอบหนึ่ง หลังจากนั้นประมาณ 2 เดือน เราถึงจะเริ่มใส่ปุ๋ยคอก แล้วก็ปุ๋ยขี้ไก่ แล้วก็คลุมด้วยหญ้า หญ้าแห้ง เศษวัสดุ วัชพืชอะไรก็ตามที่เรามาใส่แล้วเพื่อความชุ่มชื้นของดิน แล้วก็ใส่สปริงเกอร์นี้จะได้นานๆ เราถึงจะได้สูบน้ำขึ้นมาที แต่เราก็มีบ่อซีเมนต์ทำเป็นแท็งก์น้ำเนาะ ทำเป็นแท็งก์น้ำเพื่อกักเก็บน้ำเพื่อรด อันนี้กิมจูต้นแรกเนาะ เห็นไหม เห็นไหมคะ อันนี้ยังไม่โต โดยว่าเราไม่ได้ฉีดสารเคมีเนาะ มันก็เลยต้นอาจจะยังไม่โตสักเท่าไหร่ แต่แมลง ตั๊กแตน แมงอะไรต่างๆ จะชอบมากินใบเนาะ ส่วนนี้เป็นละมุด นี่ต่อยอดอีกแล้ว ต้นนี้ต้นละ 100 ซื้อมาจากบิ๊กซีเหมือนกัน ตลาดต้นไม้ แต่พี่เขาก็ไม่ได้ตั้งชื่อร้านเนาะ ไม่รู้ว่าร้านอะไร อันนี้ส่วนอันนี้นี่เห็นไหม มันก็จะมีหนอน เห็นไหมหนอน มากินใบเนาะ ละมุดนี่ ดูสิ ต้นแค เหลือแต่ยอดกับก้าน ส่วนล็อกนี้ เรายังไม่ได้ถอนหญ้าเลย น้ำ อ้าว ลืมเปิดน้ำ เมื่อคืนเราสูบน้ำเนาะ ยังไม่มีน้ำมารดต้นไม้เลย เห็นไหม วันนี้แหละเราจะทำการชำระถอน ถอนมันต้องถอนนะวันนี้ เห็นไหม หญ้า เราจะถอนมันให้เสร็จสรรพไปเลย และตรงนั้นที่เดิมจากเป็นบ่อสำหรับปลูกต้นมะนาว เราก็จะ มะนาวเราได้ตอนแล้วเราจะเอามาลงเนาะ เห็นไหม ละมุดนี่ อันนี้เราจะทำความสะอาดของวันนี้เนาะ เห็นไหม ตื่นเช้ามา เราทำเกษตร เราจะให้เราไป นานๆ เราไปตลาดที เพื่อจะไปไลฟ์สดให้ดูว่า ผลผลิตจากการเกษตรของเรา ได้หยิบจับตรงนี้ไปขายตรงนู้น ถ้าปลูกแล้วเราเหลือกินเราก็ขาย เหลือหลังจากแจกจ่ายให้ญาติพี่น้องแล้ว เรื่องแจกจ่ายล่ะ เขาจะมาขอเองไม่ต้องยุ่งยาก กระสอบนี้เป็นกระสอบของหญ้าที่เราถอนไว้เมื่อวันก่อนเนาะ เราจะทำให้มันแห้ง ให้พูดง่ายๆ ว่าให้มันเปื่อย ให้มันตุยก่อน ทำเป็นปุ๋ยแล้วเราก็เอาออกมาคลุมต้นพริกไทยเรา ต้นโน้นต้นนี้คลุม หาฟางมาคลุมด้วย ช่วงนี้หน้านี้เขากำลังเกี่ยวข้าวกัน เราก็จะได้ฟางเนาะ มาคลุมต้นไม้เรา รดน้ำให้ชุ่มเลย เราทำสวนเกษตร เราก็ปลูกทุกอย่างที่กินได้ และเราก็จะได้ผลผลิต ได้กินมั่ง ได้ขายมั่งเล็กๆ น้อยๆ เราก็ไม่ได้หวัง เหมือนเราทำช่อง YouTube นี่แหละ เราก็ไม่ได้หวังอะไรมากมาย เราแค่ทำไปเรื่อย ต่อไม่มีคนติดตาม ไม่มีคนดู เราก็จะทำไปเรื่อยๆ อย่างน้อยเราก็คือสร้างความสุขให้ตัวเราเองว่า นานๆ เราจะได้พูดคนเดียว คุยคนเดียว นี่ ทำสวนไปเรื่อย เห็นไหม นี่ มันจะค่อยๆ ไปเรื่อยๆ เหมือนเราปลูกต้นไม้อะไรสักอย่างเนี่ย เราอย่าให้ความหวังมันมาก เราแค่ใส่ใจก็พอ เล็กๆ น้อยๆ มันคือความสุข การอยู่คนเดียวมันไม่ได้แย่ เราอยู่ได้ มีกิน มีกินมีอยู่ นอน พูดว่ากินดีอยู่ดี นอนหลับดี สามอย่างแค่นี้ก็พอ เห็นไหม เดี๋ยวเราจะไปหาปุ๋ยคอกเนาะ เอาน้ำหมักมาราดดีกว่า เดี๋ยวเผื่อชะอมมันจะสวย ชะอมมันจะยอดไม่ค่อยใหญ่ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเนาะ เห็นไหม ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้แล้วกันนะคะ วันนี้เช้านี้ เดี๋ยวเราจะไปนึ่งข้าวก่อน แล้วก็ไลฟ์สดเริ่มนึ่งข้าวตอนเช้า ตอนสาย ผ้าก็ยังไม่ได้ซักนะคะ กองไว้แล้ว อันนี้เป็นสะเดา เห็นไหม เราริบไปเพื่อจะให้หลอนแตกยอดใหม่ เห็นไหมคะ เช้าๆ เราอยู่แบบง่ายๆ แบบไม่หวือหวา ไม่ไอ้นั่น ไม่ฟุ่มเฟือยเนาะ เราจะอยู่กับธรรมชาติของเรา การอยู่คนเดียวไม่ใช่ว่าเราจะอยู่ไม่ได้ โอ้โห ตื่นเช้ามาเราก็จะเห็นเครื่องบินบินผ่าน เห็นไหมคะ มีเครื่องบินบินผ่านด้วย นู่น บินไปนู่นแล้ว ความหวังในคนติดตามในช่อง YouTube ของเราก็เหมือนเราก็กำลังมองเครื่องบินอยู่นี่แหละ บินผ่านไปผ่านไป แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องแอ้วบ้านชาตินะคะ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ยังไม่ถึงฝั่งฝันอย่างที่คิด วันนี้ลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ